นี่นะครับบรรยากาศบนดอยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณเก้าโมงนะครับ เรามาดูน้องรวยว่าตื่นหรือยังนะครับ วันนี้น้องรวยนอนนอกบ้านนะครับ โอ้โห <laughs> ยังไม่ตื่นนะครับ นี่ฮะไก่มาปลุกแล้วยังไม่ตื่นนะครับ ตื่นสายยังเลยครับ ตอนนี้บรรยากาศที่บนดอยหนาวมากเลยนะครับ อากาศเย็นมากนะ ดูนะครับ เก้าโมงยังไม่ตื่นนะครับ ดูขี้เกียจนะฮะ ดูลูกไก่รบกวนแล้วยังไม่ลุกนะครับ นี่นะครับ นี่คือน้องรวยหมูอ้วนนะครับ ตอนนี้กลายเป็นหมูยักษ์แล้วนะครับ นี่ห่มผ้าห่มยังไม่ลุกนะครับ อากาศคงหนาวนะฮะทุกคน ไหนดูดิ ไหนขอเปิดตา ว่าขี้ตายังมีอยู่ไหม โอ้ มีขี้ตาด้วยนะครับทุกคน ดูนะครับ น้องรวย <laughs> เอาละครับ คนงานเรายังไม่ตื่นนะครับ พอดีว่าเมื่อวานก็เลยจ้างรถหกล้อ ขนดินนะครับ มาลงตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้เนี่ยนะครับ คนงานของเรายังไม่ตื่นนะครับ โอ้ ยังไม่ตื่นนะครับ ยังไม่ตื่นนะฮะ อืม นี่นะครับ อุปกรณ์ มีหมดนะครับ ทำการก่อสร้างนะครับ แถวๆนี้นะครับ แต่ว่านี่ฮะ ลูกน้องเรานอนนะครับ มาดูครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไม่ให้เงินเดือนเด้ออ๋อไม่ตื่นอ่ะ เฮ้ย โอ้ มาปลุกหลายรอบแล้วครับ เฮ้ย ไม่ตื่นนะลูก โอ้ เอาแต่นอนอย่างเดียวนะครับ นอนนอกบ้านนะครับ รู้สึกว่าคงสบายนะครับ และชมบรรยากาศด้วยนะอืมอ้วนตื่นเร็วทำงานลูก เร็วๆ เนี่ย ขุดดิน เนี่ย ลูกน้องมารอแล้วเนี่ย เห็นไหมไป ลุก ไม่ลุกเหรอ ไปแล้ว เดี๋ยวจะมาตรวจงานอีกทีนะครับ นะ ขี้เกียจ